สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์กับคุณครูปริยนุชสุขดาษกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนวัดอเนกดิษฐาราม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นนทบุรีเขต 2 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของการบวกจำนวน2หลักกับ1หลักที่ผลบวกไม่เกิน100มีการทดจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะนักเรียนสามารถหาผลบวกจำนวน2หลักกับ1หลักที่ผลบวกไม่เกิน100มีการทดได้นะคะ ว่าแต่ว่านักเรียนหาผลบวกของจำนวน2หลักกับ1หลักเป็นไหมเอ่ยแต่ถ้านักเรียนยังหาไม่เป็นนะคะเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะไปกันเลยค่ะ ค่ะในรูปนี้นะคะเป็นรูปมะม่วงและต้นมะม่วงนั่นเองนะคะโดยอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นมะม่วงที่เก็บไว้แล้วและอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นมะม่วงที่อยู่บนต้นนั่นเองนะคะฝั่งที่มะม่วงเก็บไว้แล้วนะคะก็จะมีทั้งหมด25ผลนั่นเองนะคะแต่ว่าคุณครูต้องการมะม่วงเพิ่มอีก5ผลทำยังไงดีนะ ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาเก็บมะม่วงเพิ่มอีก5ผลนั่นเองนะคะโดยถ้าเขียนให้อยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์จะได้ว่า25บวก5เท่ากับช่องว่างนั่นเองนะคะว่าแต่ว่าตอนนี้เรามีอยู่25ผลเรามาช่วยกันเก็บเพิ่มอีก5ผลดีกว่านะคะโดยนับต่อจาก25ไปอีก5ผลนั่นเองนะคะเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ25แล้ว26 27 28 29 30นั่นเองนะคะดังนั้นจะได้ว่า25บวก5เท่ากับ30ค่ะเราจะมีมะม่วงทั้งหมด30ผลนั่นเองนะคะ ค่ะมาดูประโยคสัญลักษณ์25บวก5นะคะโดยเรามาดูตารางหน่วยกับตาราง10กันค่ะตารางหน่วยกับตาราง10ได้ดังนี้ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราจะมาแยกส่วนย่อยกับส่วนรวมของ25ได้20กับ5นั่นเองนะคะเข้าสู่ขั้นตอนที่1ค่ะเราจะนำ5ส่วนย่อยของ25นะคะไปบวกกับ5จะได้เท่ากับ10นั่นเองนะคะขั้นตอนที่2ค่ะส่วนย่อยของ25นำ20มาบวกกับ10เท่ากับ30นั่นเองนะคะดังนั้นจะได้ว่า25บวก5เท่ากับ30ค่ะ ค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ต่อไปนะคะ 34 บวก 9 นะคะ ได้ตารางหน่วยกับตาราง 10 ดังนี้ค่ะ 34 กับ 9 นั่นเองนะคะ โดยเราจะมาแยกส่วนย่อยของ 34 กันนะคะ ซึ่งได้เท่ากับ 30 กับ 4 นั่นเองค่ะ ขั้นที่ 1 นะคะ เราจะนำ 4 มาบวกกับ 9 เท่ากับ 13 นั่นเองนะคะ ขั้นที่ 2 นะคะ เราจะนำส่วนย่อย 30 มาบวกกับ 13 จะได้เท่ากับ 43 นั่นเองนะคะ ดังนั้น 34 บวก 9 จะได้เท่ากับ 43 ค่ะ ค่ะ มาดูที่ 34 บวก 9 เช่นเคยนะคะ แต่เราจะมาแตกต่างกันที่ส่วนย่อยของ 34 นะคะ ในรอบนี้ส่วนย่อยของ 34 จะแยกได้ 33 กับ 1 นั่นเองค่ะ ขั้นที่ 1 นะคะ นำ 1 บวกกับ 9 เท่ากับ 10 ขั้นที่ 2 นำส่วนย่อย 33 บวกกับ 10 เท่ากับ 43 นั่นเองค่ะ จะได้ว่า 34 บวก 9 เท่ากับ 43 ค่ะ เรามาดูข้อนี้กันเลยค่ะ 64 บวก 8 นะคะ เรามาช่วยกันเติมคำตอบลงในช่องว่างกันด้วยนะคะ โดย 64 นะคะ จะแยกส่วนย่อยมาได้ 60 กับ 4 นั่นเองนะคะ โดยขั้นที่ 1 นะคะ อะไรบวกกับ 8 เอ่ย ส่วนย่อยตัวไหนนะ ใช่แล้วค่ะ นำส่วนย่อย 4 นะคะ มาบวกกับ 8 จะได้เท่ากับ 12 นั่นเองนะคะ ขั้นที่ 2 นำส่วนย่อย 60 มาบวกกับ 12 จะได้เท่ากับ 72 นั่นเองค่ะ ดังนั้น 64 บวก 8 จะได้เท่ากับ 72 ค่ะ ค่ะ เรามาอยู่กันที่ 64 บวก 8 เช่นเดิมนะคะ แตกต่างกันที่ส่วนย่อยของ 64 จะเป็น 62 กับ 2 นั่นเองค่ะ เรามาเริ่มทำการเติมคำตอบลงในช่องว่างกันดีกว่านะคะ ขั้นตอนที่ 1 จะเป็นส่วนย่อยส่วนไหนนะที่มาบวกกับ 8 ใช่แล้วค่ะ 2 นั่นเองนะคะ บวกกับ 8 จะเท่ากับ 10 นั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นำส่วนย่อย 62 มาบวกกับ 10 จะได้เท่ากับ 72 นั่นเองค่ะ ดังนั้น 64 บวก 8 เท่ากับ 72 นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ 2 วิธีนี้พอทำได้ไหมเอ่ย แตกต่างกันแค่ส่วนย่อยเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะ 6 บวก 56 นะคะ เขาก็จะแยกส่วนย่อย 56 ให้เรานะคะ โดยเป็น 50 กับ 6 นั่นเองค่ะ เรามาเติมคำตอบกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นที่ 1 นะคะ นำส่วนย่อย 6 บวกกับ 6 จะเท่ากับ 12 นั่นเองนะคะ ขั้นที่ 2 ค่ะ นำส่วนย่อย 50 บวกกับ 12 จะได้เท่ากับ 62 นั่นเองนะคะ ดังนั้น 6 บวกกับ 56 เท่ากับ 62 ค่ะ ค่ะ ยังอยู่กันที่6บวก56นะคะ แต่เราจะไม่แยกส่วนย่อยของ56แล้วนะคะ เราจะมาแยกส่วนย่อยของ6กันค่ะ โดยแยกได้4กับ2นั่นเองนะคะ ลองมาเติมคำตอบกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นที่1นะคะ นำ4บวกกับ56นะคะ จะได้เท่ากับ60นั่นเองค่ะ ส่วนขั้นที่2นะคะ นำ60บวกกับ2จะได้62นั่นเองนะคะ ดังนั้น6บวกกับ56จะเท่ากับ62นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คำตอบได้เหมือนกันแต่วิธีแตกต่างกันเล็กน้อย นักเรียนพอจะทำได้กันไหมเอ่ย ค่ะ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็คือการบวกจำนวน2หลักกับ1หลัก เราอาจจะใช้ความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยกับส่วนรวมมาใช้ช่วยในการหาผลบวกได้นะคะ ค่ะ ก่อนจากกันในคลิปนี้นะคะ คุณครูขอฝากแบบฝึกหัด 12.3 หน้า 99 100 และ 101 ให้นักเรียนได้ทำกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการฝึกฝนนะคะ การบวกเลข2หลักกับ1หลักนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย